ครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับสู่ เดี๋ยว ดูชื่อแป๊บ ดอยลายโฮมสเตย์
แม่คำปอง
แมนพาชมเลย เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันนี่ครับ
เขาเรียกอะไรครับ เป
เปลหรืออู
สานด้วยไม้ไผ่
ใช่ไอ้นั่นเป็น
อยู่
สวิง หรือชิงช้า
ไปพาไปเบิ้งนะ
ลงมาอีกลงมาอีก อยู่นี่แล้ว เปียกอะ
ลงเลย
ทบสูงแล้วอ่ะ เอาเป็นคนเย็นอ่ะ โอ้ ไอ้ครึ่งแขน โอ้ย
เอาขึ้นเลย ลองนอนเบิ้ง
ได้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 
นี่ฟังเสียงน้ำตก โอ้ น้ำเย็นมากครับ บรรยากาศดีแท้ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปสัมภาษณ์นะครับคนที่นอนเปลอยู่ตอนนี้นะครับว่านอนอยู่ท่ามกลางบรรยากาศน้ำที่ไหลผ่านลงมานะครับจากลำธารหรือว่าน้ำตกเนี่ย มีความรู้สึกไงบ้างครับ
น้ำเย็นมากครับ
นอนสบายบอ
สบายสุดๆ The water is very cold. Woo! สดชื่น Feel good.
เอ้าแว่นตาผมหายไปไหน
ไม่รู้
พาไปชมพุ่นนะ ไม่ตาหายป่ะ
หายไปแล้วอยู่ในรถมั้ง
บอรถหาย
เราจะมานั่งชิงช้า Wooden swing เอาไว้เห็นแบบ
โอ้บรรยากาศดีมาก ไหนลองหันหน้าหน้าไปฝั่งนู้นหน่อย
เออไปฝั่งนู้นฝั่งนู้น
พาไปฝั่งนู้นหน่อย ให้เห็นบรรยากาศกันหน่อยครับ โอ้ฝั่งนี้สวยมาก
นี่นี่ต้องอยู่ตรงนี้นะสิ
อ่ะโอเค
เออเห็นทะลุไปคุณไหม มามามา
ครับสวัสดีครับมีโอกาสต้องลองมาสักครั้งนะครับที่
เดี๋ยวพาไปชมห้อง
ที่แม่คำฟองเนาะ
ดอยลายเดี๋ยวพาไปชมห้องด้านบน
โอเคครับไป ลุยครับ ตอนนี้เราจะเดินขึ้นแล้วครับเดี๋ยวพาไปชมห้อง เมื่อยปะ
แป๊บนึง
<laughs> ครับ
พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่นี่ห้องพักคืนเท่าไหร่ครับ
พันหก
พันหก ลดมาได้ก่อน
ก็ ก็ลดเจียงอย่างแล้วเนี่ยเนาะ
เหลือแปดร้อย
โอ้โห
<laughs> พูดเล่น
เดี๋ยวผมไปโซ่ผ้าก่อน
ครับผม
ผ้ามาปูเพราะคุณเจ้าลูกสาวมันจะปูไว้แล้วก็
เจ้า
ลูกสาวไปบ้านเนี่ย
มา หนึ่งพันหกร้อยบาท หนึ่งพันหกร้อย บาท ต่อหนึ่งหลังนะ
หลังใหญ่เลย
for one house อู้แล้ววันน้ำมันเลยไฟเครื่องแข่ง
ระวังงู
ที่นี่มีคลื่นโทรศัพท์ ทรูมูฟอย่างเดียว
นี่ครับ ทั้งหมดมีกี่ห้องนอนวะ
สองห้อง
โอ้ มี
มีสอง อันนี้เขาก็ให้เข้า ล็อก มีสองห้องนอนครับ two
อ่ะพาไปชมหน่อยฮะ
bedroom
คืนละพันหกมีสองห้อง
นี่ครับ ครับ two big bed สองเตียง
ห้องน้ำในตัวใช่ไหมครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็นห้องน้ำ good
ดูห้องน้ำหน่อย
เชิญเลยครับ
ห้องน้ำใหญ่นะครับ สะอาดดี
bathroom ดูอีกห้องหนึ่ง ห้องนี้ sea view ห้องนี้ sea view นี่ครับ sea view room big bed วิวน้ำตก ก็ห้องน้ำในตัว ดีตัวท่ามแบบโตมึงมีเล่ นี่ครับ บ้านหลังนี้มันเด็ดที่วิว เห็นตั้งแต่น้ำไหลลงมาตรงนู้น จนไปถึงนู่นเลย ตอนเย็นน่าจะหนาวเนาะ
หนาวครับ ตรงนี้มีคลื่นสัญญาณโทรศัพท์แค่เครือข่ายเดียว ทูมูฟ
ใช่ครับ
โอ้โห เซเว่นดอยนะครับเนี่ย
ปลาเป็นเยอะก็แล้วก็เอาค่ะ
ถุงเท่าไหร่ครับ
ห้าบาท
ร้อยหนึ่ง
ห้าสิบบาท
เห็ดด่าง
โลโคดี
เห็ดลม
พี่เก่งอ่ะ
เห็ดลม
ที่ ลม ที่ชาวบ้านทำให้เรากินวันนั้น
อ๋อ
หอมหอมอ่ะ ที่เอาไปทอดอ่ะ
ใช่ครับ เออว่ะ อร่อยนะเนี่ย
เนี่ยเห็ดลมเนี่ยเขาเอาไปทอดให้เรากินที่พ่อหลวงเขา
นี่ไง เราก็สั่งให้เขาทำกับข้าวได้เลย
มีอาหารตามสั่งไหม
ไม่มีค่ะ
มีแต่ก๋วยเตี๋ยว
ค่ะมีการก๋วยเตี๋ยวมีกระไก่
เอา อันนี้อะไรเนี่ยไก่เปีย
นี่เราอยู่ที่
ข้าวแห้งไก่เบส
โครงการหลวงตีนตก
ไก่เบส
กำลังสั่งอาหารนี่ให้ให้ให้ดู
เป็นไก่ของโครงการหลวงค่ะลูกค้า
นี่เมนูอยู่นี่ไปดูเมนู
มีขาย
เมนูอาหาร
เอาเนี่ยอะไร
เขามีไก่
เดี๋ยวให้ดูเมนูอาหารนะครับ
ถ้วยกระดาษ ซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งดอกกาแฟ
ไก่ผัดถั่วแมคคาเดเมีย
อ๋อมีอะไรอีกมีอะไรแนะนำบ้างครับ
เมนูแนะนำที่เป็นสามดาวในนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็น
ขาหมู
ส้มตำอะโวคาโด
ขาหมูใช่ไหมครับ
ขาหมู
ส้มตำอะ
เอาหน่อยครับ
วานิลา
โวคาโด
เอาด้วย
เอาไหม
เอาด้วย
ส้มตำอะโวคาโดนี่คืออะไรครับ
ขาหมูอะไรวะ
ขาหมูวานิลาเนาะค่ะ
วานิลา
เจ้า
เอาเลยครับแนะนำเนาะ
อ๋อนี่มัน
โถโถเจ็ดสิบค่ะ จานยี่สิบบาท
เอาสองสองโถ
ได้
อ๋อมันมีข้างหลังอยู่นี่หว่า
เอาโถเอาโถหนึ่งกับจานหนึ่งก็พอมั้งพี่โอ้
เจ้า
จานหนึ่งโถกับหนึ่งจาน
นี่ก็คือเมนูแนะนำของร้านนะครับ โอ้ไม่พอว่ะ
โอ้อาหารหลายอย่าง นี่ทำอะไร
เดี๋ยว เดี๋ยวแก
อ่ะ
โอ้กระติกไม่พอไหม
ฮะ
มันแข็งลายหมดกระติกก็พอ
ไม่มาให้ผมเสร็จนะไปที่หลังเสร็จอ่ะเลย
อันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไปซื้อมาจากโครงการหลวงเนี่ย
เหรอ
ข้างล่างใช่
ข้าวอย่าง
เอ๊ะมีอะไรยกอีกวะ
ข้าวสองมือ
ข้าวอะไรเหรอ
มีอะไรยกไหม
อ่ะ อาหารก็มีหลายอย่างเลยวันนี้ นี่
ข้าวสองมือ
นี่นี่เป็นอาหารขึ้นชื่อนะเนี่ยสามดาวทุกอย่างเลย เมนูแนะนำของร้านเลย
ข้าวสองมือ
อ้าวเพราะว่า
ไปซื้อกันที่ไหน
เฮ้ยข้าวอะไรวะ ข้าวกระเทียมดิ
ข้าวสองมือ
อ่ะ
ข้าวดอย
เบียร์เบียร์ลุงมีขายอยู่ ถ้าจะกิน กิน
เมื่อกี้เจอแกนะ
ฮะ
เจอแกด้วยเหรอ
อะไรนะ
เจอแกไหมเมื่อกี้
เจอ แกบอกอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวแกมา
คนทำมา
อันนี้หมดทุกอย่างแล้วใช่ไหม
หมดแล้วครับ กับข้าวสามดาวขึ้นชื่อ
สามดาวของที่
ใช่โอ้หิวหิวมากเลย ชิมก่อนสักคำครับ อร่อยมากอันนี้ หมูทอดน้ำปลา
ฮะ
อืม อ๋อ
จวดจวดจวด
นี่เออว่ะ
จวดอย่างเดียว
ลุย
ถุงน้ำเราไปไหนน้ำไม่เย็นเรามีอีกเหรอ
กินน้ำจืดดีกว่าเอ้ยน้ำ น้ำไม่เย็นดีกว่า
ทำไมพี่ หนาวสิ
หนาว
ไอ้เห็นถุงน้ำเย็นแล้วไปใส่ไหม
มีส้มตำแมคคาเดเมีย เอ้ยไม่ใช่ ส้มตำอะไรนะ
อะโวคาโด
อะโวคาโด ไหนนะผัดไอ้แมคคาเดเมียอะไรเรา
น้ำไม่เย็นอ่ะ
น้ำหอมใส่เบียร์
อ้าวสรุปเบียร์สองขวดนี่กินได้เหรอ
ไม่รู้
ว่าอายุเปิดถังมาเหม็น
มันแตกมันแตกกัน
อะไรเน่า มันอบ มันฟูออกมา
อันนี้โคค่ายส้มตำขึ้นชื่อเลยนะแบบ
อะโวคาโดนั่นนะ
อืม เมนูแรกของร้านนะ
ตรงนั้นของ โคตรเบียร์
มันมากอ่ะ
เที่ยวไม่โคตรนะ
เมื่อกี้
อาทิตย์ละสิ
เมื่อกี้ก็ถามพักอยู่ไหนดอยลาวดาวลอย
ดอยอะไรวะ
ดอยลาว
จำไม่ได้เว้ย
เขาถามพักอยู่ไหนดอยลายอันนี้ตอบดาวลอย
ดาวลอย
ดาวร้อยเอ้ยอะไรวะ
ดอยลาย
เอ้ย เทมาตัวพี่เปิดฟอร์
กินแซ่บบ้างนะ
อะไรก่อน
กินแซ่บไปบ้างแน่นอนนะ
โอ้ยพี่เอกไม่มีช้อน
นี่ไง
อืมอืมลืมลืม
อันไหนช้อนคืออะไร
ได้เอาซ่อมก็ได้ไม่เป็นไร
เอา
เอ๊ะ
เอาเอาเลยนี่ดินี่ดินี่ไง
กูก็กิน เออกินก่อน
เอาเลย
มันถ้านั่ง
ไม่เป็นไร
อันนี้
กินไม่แซ่บ
พี่ชอบ
ขาหมูวลี
เอา
ไม่ใช่เยอรมันนะ วลาบอกหรือวลี
ขาหมูวานิลา
วานิลาอ๋อขึ้นชื่อสามดาว
ขาหมูวานิลาครับ โอ้เป็นจะแซ่บกว่าตอนนี้ไหม
อืม เออ
จวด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 
ครับครับ
นี่อ่ะสามก้อน
ส้มตำหมูกรอบ
ผัดไก่
อ่ะ
แคบหมู
ไม่คาเดเมียเลย
นี่ไงข้าวเห็นไหม
ผัดไก่ไม่แค่ไหนเมีย
ตักหลายแต่
ตำบักหุ่ง
นี่ส้มตำอะโวคาโด
ไก่ ด้านนั้นอะไรวะหมูอะไรไม่รู้
อันนี้ แกงฮังเล
หมูทอดน้ำปลา
ผัดผักต้มผัก
อืม